ทำงานมานานนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้เลื่อนขั้นเนี่ยเพราะอะไรอันเนี้ยผมก็เจอเยอะนะครับอันนี้เอาแบบไม่โลกสวยนะแล้วก็ไม่เข้าข้างตัวเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นเนาะให้เรามาดูความจริงก่อนว่าคุณสมบัติของเรามันไปได้ถึงไหนในการเลื่อนตำแหน่งเอาคุณสมบัติก่อนคือเราต้องเข้าใจก่อนว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปคนที่อยู่มานานเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีความก้าวหน้าได้นะครับไม่ใช่นะยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วคนที่จะได้มีความก้าวหน้าในยุคสมัยนี้คือต้องเป็นคนที่มีความสามารถเท่านั้นทีนี้ไอ้ความสามารถเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเราก่อนว่าเรามีระดับไหนเราถึงยังไม่ได้เลื่อนถ้าเรามีจริงๆแล้วบริษัทยังไม่เลื่อนให้เราเราใจถึงพอที่จะไปถามบริษัทไหมว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงยังไม่ก้าวหน้าสักทีให้ถามบริษัทเลยเพราะอะไรแล้วให้ถามต่อด้วยนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะได้รับความก้าวหน้าในบริษัทนี้ถ้าบริษัทนี้เขาให้เราไม่ได้เรามี2ช้อยครับ1ก็คือทำเหมือนเดิมต่อไป2ก็คือไปหาที่ใหม่เพราะที่นี่ให้ไม่ได้ก็ไม่ผิดนะบริษัทไม่ผิดเพราะบริษัทเขาให้ไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถอันนี้สิเราต้องไม่หลอกตัวเองนะเพราะถ้าเกิดเราไม่มีความสามารถมันก็ก้าวหน้าไม่ได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่เราก็ต้องเลือกบริษัทที่ถูกด้วยบางบริษัทเนี่ยเขาก็อาจจะให้เราได้เช่นบางบริษัทเขามีนโยบายเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานที่อยู่มาเป็นระยะเวลานานๆเราต้องไปหาบริษัทที่มีนโยบายแบบนี้เราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราอยากได้ความก้าวหน้าบริษัทที่เราอยู่เนี่ยให้ได้ไหมถ้าเราคิดว่าเขาให้ได้แต่เขายังไม่ให้เราต้องใจถึงพอที่จะไปถามเขาครับ